ทุกคนใครชอบตุ๊กตาของ Madame Alexander บ้าง ก็ต้องยอมรับว่าเราอะเพิ่งรู้จัก น้องคนนี้จากแบบว่าช่วงนี้ก็คือโมเดลกล่องสุ่มกล่องจุ่มทั้งหลายนะคะกำลังที่นิยมแล้วก็เรากำลังคิดว่าตุ๊กตาบางอย่างที่มันกำลังฮิตในตอนนี้เนี่ยมันเรายังไม่ได้ชอบและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะไม่เห็น ในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นของเล่นที่เขา collab กับ น่าจะเป็น Mcdonald ต่างประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรามาดูในแบบ ซองอะค่ะปีที่ผลิตอะมันน่าจะนานมากแล้วตั้งแต่ 2004 ดังนั้นก็จะหาค่อนข้างยากในตอนนี้ก็จะเป็นมือสองแล้วนะคะเราก็ พยายามซื้อเวอร์ชันที่มันยังไม่แกะห่อเพราะว่าเวอร์ชันที่มันแกะห่อแล้วบางอย่างมันก็เปื้อนแต่ถามว่า เราก็ซื้อมาในบางตัวที่เราหาแบบนี้ไม่เจออยากจะบอกว่าน้องน่ารักมากคือตอนนี้ มันเป็นกระแสไอ้เรื่องของ art toy โมเดลกล่องจุ่มกล่องสุ่มใช่ไหมแต่ ตุ๊กตาที่เป็นกระแสในตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ชอบเราชอบตุ๊กตาในลักษณะที่มันแบบ มันเหมือน มีชีวิตแบบอารมณ์แบบว่ามันเหมือนมีผ้ามีอะไร texture มันยังแบบ ดูเหมือนกับว่าทำอะไรได้มากกว่าที่มันมาตั้งโชว์เฉยๆอย่างเช่นมาหยิบเล่นมีความแบบเหมือนมีชีวิตอย่างเช่นมอชิชิตอนนี้ก็กำลังมาเหมือนกันแล้วเราก็ สะสมอยู่บ้างจำนวนหนึ่งแต่ว่า ด้วยราคาตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าถ้าใครได้ไปที่แหล่งของน้องอ่ะก็จะบอกว่าราคาน้องจับต้องได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราซื้อจากร้านในไทยหรือว่าพี่ในไทยก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงเราก็เลยคิดว่าหยุด มองชีชีไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจว่าอยากรู้ว่าเรามีตัวอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูแต่ว่าก็มีไม่เยอะนะคะก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือราคาตัวนี้มันไปไกลมากแล้วเราก็เลยหันมาสนใจตัวนี้ ตอนนี้เลยก็คือ เราไม่ค่อยเห็นคนรีวิวสักเท่าไหร่นะคะเป็นน้อง ตุ๊กตาอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเวอร์ชั่นเหมือนเป็น Wizard of Oz อะค่ะ เนี่ย อันนี้คือเราให้ดูเวอร์ชั่นที่เราซื้อแบบที่ไม่ได้แกะจากห่อก็คือมีการผ่านการใช้งานนะคะก็อาจผมน้องก็อาจจะมีการฟูบ้างหรือว่าเสื้อผ้าอาจจะเปื้อนบ้างร่างกายอาจจะมีการเลอะนิดนึงแต่สภาพไม่ค่อยแย่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราชอบแล้วเหมือนอารมณ์โดนตกคือขนาดอะน้องจิ๋วมาก แล้วก็คือเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าตุ๊กตาที่แบบจำลองขนาดตัวมนุษย์จริงๆ ในคอลเลกชันเนี้ยมันจะมีหลายอย่าง อย่างเช่นที่เราบอกก็คือมันจะมีเป็นคอลเลกชัน Wizard of Oz มี เวอร์ชันเจ้าหญิงก็มีนะคะ detail ของน้องอะสังเกตนะคะ น้องจะเป็นลักษณะตุ๊กตาที่มีปากนิดจมูกหน่อยหน้าตาจะทรงๆคล้ายๆกัน เวลายืนตาน้อง เอ้ยโทษค่ะ เวลาลืมเนี่ยน้องก็จะลืมตาแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลานอน นะคะทุกคนน้องก็จะหลับตาแบบนี้ค่ะ มันดูแบ๊วๆดีนะคะ เราชอบตุ๊กตาอะไรทำนองนี้มากกว่าแบบ art toy อย่างเช่นข้างหลังนี้ก็เป็นน้องบรายนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรามาสะสมตุ๊กตาที่แบบว่า เราชอบจริงๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะแกะห่อไปทีละตัวให้ทุกคนดูนะคะ ตัวแรกนะคะ น้องจะเป็น ตุ๊กตาที่ห่อเขาจะเขียนเลยค่ะว่าซินเดอเรลล่า พอมาดูบางตัวบางรุ่นเนี่ย ปีพศ ถ้าเป็นรุ่นซองใสอย่างเงี้ย จะเป็น 2010 นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นซองที่เป็นสีเขียวๆ เป็นขอบสีเขียวๆเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเวอร์ชัน 2004 ดังนั้นน้องน่าจะเกิดมาไม่พร้อมกัน เดี๋ยวเราจะแกะซองใสก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้นะคะตัวแรกที่มือของน้องเนี่ยแต่ละตัวนะคะ ถ้าใครซื้อมือสองแล้วน้องอาจจะยังอยู่ก็ได้เขาเป็นแท็กแล้วก็จะมีชื่อบอกเลยค่ะว่าน้องคือซินเดอเรลล่านะคะ นี่นะคะ ถ้าเราซื้อมือหนึ่งอะ เวอร์ชั่นแม้มันจะเก่าอะ แต่ผมน้องอะอาจจะยังไม่โดนตัด เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตุ๊กตาในสภาพที่มันสมบูรณ์ขึ้นมาอีกหน่อย แต่ก็ต้องรักษาสภาพน้องนิดนึง เพราะความเป็นพลาสติกอะเนาะมันก็เราก็ไม่รู้ว่าความเสื่อมสลายของตัวพลาสติกมันจะคงทนแค่ไหนเวลาน้องออกมาจากห่อแล้ว อันนี้ก็คือเป็นตัวแรกนะคะที่ เป็นเวอร์ชั่น ของเจ้าหญิงนะคะ collab เป็น Mcdonald collab กับ Madame Alexander อย่างที่เราบอกถ้านอนเนี่ยน้องจะหลับตา แต่ถ้าเอาน้องตั้งน้องก็จะลืมตาเนี่ย คือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะต่อไปนะคะ ตัวที่สองนะคะเราจะมาแกะซองใสก่อน ชื่อว่า Prince Charming นะคะ เป็นเจ้าชายกันบ้าง เนี่ยที่ห่อก็จะเขียนว่า Happy Meal นี่นะคะ นี่ จะระบุไว้เลยว่าเป็นเจ้าชายชาร์มิงนะคะ นี่นะคะ เป็นเวอร์ชันนี้ อันเวอร์ชันนี้จะไม่มี detail ผ้าแต่ตรงหมวกจะมีเหมือนขนนกนะคะ สไตล์แบบสไตล์นี้เลย มาต่อที่ตัวที่ 3 นะคะ ชื่อว่าน้อง Alice in Wonderland นะคะ การแต่งกายก็จะล้อกับในการ์ตูนเลยก็คือเป็นสีฟ้าเนาะอลิส มีโบ ใส่เอี้ยม ประมาณนี้ นี่ รู้สึกโชคดีมาก ๆ เลยที่ได้เวอร์ชั่นแบบยังไม่แกะห่อเพราะน้องสภาพดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอลิสนะคะ ตัวที่ 4 ค่ะ Mad Hatter ก็เป็นช่างทำหมวกในการ์ตูนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงทาดา นี่ จะเป็นอย่างนี้แขนขาน้องขยับได้นะคะ บางตัวเนี่ยถ้าแบบวางดีๆ ก็คือไม่ต้องมีไม้ค้ำอะไรเลย น้องเขาก็จะตั้งอยู่ของเขาได้ ก็คือทรงตัวดีประมาณนึงนะคะ ต่อมาเป็นเวอร์ชั่นถุงสีฟ้ากันบ้างนะคะ อันนี้เขียนว่า Wendy Doll as Blue Fairy น่าจะเป็นน้องนางฟ้าแม่ทูนหัว นี่โอ้ยน้องมีปีกด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีกระดาษสีขาวอันนี้หล่นมาด้วย เป็นการบอกให้รู้ว่า อ๋อ ติดปีกยังไง น่าจะเป็นด้านหลังของน้องนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ที่ข้อมืออย่างที่บอกถ้าเป็นเวอร์ชันที่มันเป็นสภาพก็คือแบบเพิ่งใหม่แกะห่อจะระบุได้ว่าตัวที่เราได้เนี่ยคืออะไร และอันนี้ก็จะเป็นปีกด้านหลังเดี๋ยวเราก็จะประกอบนะคะ อันนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ชื่อว่า Wicked Witch of the East นะคะ เป็นแม่มดใน Wizards of Oz ที่ถ้าใครจำได้เราเคยดูการ์ตูนอะมันจะมีแม่มดสามพี่น้องอะแล้วมันเหมือนจะถูกทำเป็นหนังเร็วๆนี้ด้วย ที่มันจะมีแม่มดตัวสีเขียวอะไรเนี้ย แล้วมันมีสามตัวค่ะ อันนี้จะเป็นแม่มดนะคะ นี่ค่ะ สภาพน้องดีมาก ผ้าใหม่รองเท้าแบบ ถุงเท้าคือน่ารักอะ detail ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ทำมาจากผ้าทั้งหมดนะคะ เป็นพลาสติกแต่อย่างที่บอกรายละเอียดบางอย่างคือน้องก็ถือว่าทำมาโอเคเลย แม้จะเป็นไม่ใช่ของ Madame Alexander เต็มตัว เพราะว่าตุ๊กตาแบรนด์เนี้ยมันจะมี detail แล้วก็รายละเอียดนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ของ Madame Alexander จริงๆ แต่เวลาเอามา collab กับ Mcdonald ก็ด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ราคามันก็อาจจะต้องมีการแบบ ลดอะไรบางอย่างนิดนึง แต่ความเป็นเอกลักษณ์ของตุ๊กตาแบรนด์เนี้ยคือตาเขาจะแบบ หลับๆตื่นๆอย่างเงี้ยได้นะคะ ค่ะตัวต่อมานะคะ เป็นเดซี่ น้องเดซี่ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่องอะไร แต่ชุดน้องน่ารักมาก เป็นเหลืองแบบ สดใสมากนะคะ ตะมูตะมิมาก ความเป็นดอกไม้เดซี่นะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกคือน้องสามารถตั้งได้ในบางตัวแบบคือทรงตัวได้ดีแต่บางตัวก็อาจจะต้องใช้ไม้ค้ำหรืออาจจะต้องยันกับอะไรให้น้องเขา control ตัวได้ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นเดซี่นะคะ น่ารักมากเลยทุกคน ต่อมาค่ะ เป็น จัสมินกันบ้าง นี่ค่ะ เป็นแบบ ถ้าสังเกตผิวสีของน้อง จะค่อนข้างแบบ เราไม่แน่ใจน่าจะแทนนิดหนึ่งนะ เหมือนจะสีแทนนิดนึง ผมดำ สีตา ก็ บางตัวเขาจะมี detail ลูกเล่นสีตา ก็จะไม่ใช่สีในตาสีดำเหมือนกันทั้งหมด มันก็จะมีอะไรที่รายละเอียดปลีกย่อย ไปในแต่ละตัว แต่น้องก็น่ารักอยู่ดีอะค่ะ นี่นะคะเป็นจัสมินค่ะ และแล้วค่ะตัวสุดท้าย อยากจะบอกว่าน่ารักมาก เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ เวอร์ชันเด็กผู้ชาย มันมีมินนี่เมาส์ด้วยแต่เราหาซื้อไม่ได้แล้ว นี่อันนี้ก็คือเป็นชุดใส่กางเกง แบบนี้นะคะ มิกกี้เมาส์ boy doll เป็นแบบนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ คือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในตู้กันว่าพอน้องอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง น้องตัวนี้นะคะ เราก็ใส่ปีกให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แน่ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันค่ะ ก็เป็นการแกะห่อเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Madame Alexander collab กับ Mcdonald นะคะ เป็นตุ๊กตาที่แบบ เสมือนจริงนะคะ ที่เวอร์ชั่นน้องจะจิ๋วนิดหนึ่งก็คืออย่างที่เราบอกประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ น้องยังมีอีกหลายเวอร์ชั่นหลายแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตามเก็บสะสมน้องในตอนนี้เท่าที่มีคือเรามีแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าปลาบปลื้มมาก พอน้องยังอยู่ในสภาพดี ส่วนน้องมือสองที่ได้มาก็อาจจะมีถูกตัดผมแหว่งไปบ้างอย่างเช่นน้องตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้องลาพันเซลก็ผมก็ไม่ได้ยาว เหมือนเราไปดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เวอร์ชั่นของน้องที่สมบูรณ์คือน้องจะถักเปีย แล้วก็ผมก็จะยาวประมาณนึง น้องตัวผู้ชายผมเขาจะไม่ได้ทำเป็นเส้นผมแบบนี้ เขาก็จะเป็นแบบพลาสติกไปเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแกะห่อตุ๊กตามาดามอเล็กซานเดอร์ที่ collab กับ Mcdonald นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะคะ เราจะได้มีเพื่อนในวงการนี้เยอะๆนะคะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนกับน้องๆในตู้นะคะ บ๊ายบาย